ลูกอะไรไม่รู้ค่ะ ที่เมืองหนาวเมืองเอ่อเมืองฝรั่งสวิตเซอร์แลนด์ไม่รู้ลูกอะไรเป็นก้อนๆเป็นพวงๆเยอะเลยต้นมันคล้ายๆใบคล้ายๆผักหวานก็ไม่ใช่ ไม่รู้ต้นอะไร แต่มันเป็นพวงๆค่ะ เนี่ย เขาปลูกตามรั้วบ้านค่ะ เนี่ย เยอะเลย มีลูกเยอะเลย เพิ่งเคยเห็นไม่รู้ ไม่รู้ต้นอะไรค่ะ นี่แปลกๆเนาะ เนี่ยค่ะยาวไปถึงนู่นเลย เขาปลูกตามรั้วค่ะรั้วบ้าน อาจจะเป็นไม้ประดับของฝรั่งนะ เนี่ยค่ะปลูกตามรั้วบ้าน